سأعود سأعود لاحقا I'll come back later. I'll come back later. ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ ต่อมา كل شيء على ما يرام. Everything is alright. Everything is alright. Is alright. ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดี เชื่อฉันสิอ่าอันนี้พูดถึงคำประโยคยังไงประโยคให้กำลังใจเนาะเป็นการปลอบนะคะได้ด้วย هل تود أن تذهب معي؟ هل تود أن تذهب معي؟ Do you want to come with me? คุณอยากไปกับฉันไหม أين تذهب؟ أين تذهب؟ Where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปไหน อืม Where are you going? คุณกำคุณกำลังจะไปที่ไหนคะ อันนี้เป็นการถามเนาะ โอเค ประโยคคำถามเหมือนกัน ต่อมา أرجوك أسرع أرجوك أسرع Please hurry up. Please hurry up. เร็วขึ้นหน่อย เร็วๆหน่อยสิ เร่งสปีดหน่อยนะคะ Please hurry up. ตอนนี้ก็จะก็ยังเป็นการมีมารยาทอยู่เนาะ ใช้คำที่มีมารยาทมากนะคะ มีคำว่า please ด้วยเนาะ Please hurry up. กรุณาเร็วขึ้นหน่อยได้ไหมอ่า เร็วขึ้นอีกหน่อยได้หรือเปล่า أنت لطيف جدا อืม คุณใจดีมากเลย เป็นมิตรมากเลยเนาะ อืม เป็นประโยคอะไรที่เราบอก positive นะคะ ประโยคที่ด้านบวก อ่า อะไรประมาณนี้ โอเค ต่อมา لست นะ لست متأكد متأكدا متأكدا I'm not sure ฉันไม่แน่ใจ I am ฉันคือ not sure not sure ไม่แน่ใจ ไม่ชัวร์ฉันเนี่ยไม่ชัวร์ I'm not sure. I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจน่ะ ได้ โอเค ต่อมา ต่อมา อ่ะ بالطبع بالطبع เห็นไหม มันจะมีคำว่าไอด้วยนะคะ ถ้าด้วยนะคะ ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราอ่านทีละตัวล่ะ بالطبع of course بالطبع of course แน่นอนสิ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ of course แน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม ต้องการจะบอกไว้เวลาเราเขาถามเรา เธอ เธอเป็นคนที่อ่ามีจิตใจดีใช่ไหม เราก็ต้องการจะบอกว่า of course แน่นอน อ่า แน่นอนฉันหน้าตาดีขนาดนี้ฉันต้องนิสัยดีสิ อ่า อะไรประมาณนี้นะคะ สมมุติเนาะ สมมุติ อ่ะ of course นะคะ อ่ะ ต่อมา لا مانع لدي لا مانع لدي I don't mind I don't mind ฉันไม่ถือสา ฉันไม่ mind นะคะ ฉันไม่ mind ไม่ถือสาหรอก ไม่เป็นไร อืม ไม่เป็นไร ไม่ถือสา ได้ I don't mind อ่ะ ต่อมา คำนี้ยาวมากนะคะ ยาวมากเลยเนาะ อ่ะ أتمنى لك رحلة جميلة ถ้าคำอ่านจริงๆนะ أتمنى لك رحلة جميلة อืม أتمنى لك رحلة جميلة Have a nice trip เที่ยวให้สนุกนะ ขอให้เที่ยวของคุณ อะไรดำเนินไปด้วยความสนุก อ่า อะไรประมาณนี้นะคะ Have a nice trip มีเที่ยวที่สนุกสนุก มีทริปที่สนุกสนุกเนาะ อืม โอเค ต่อมา أتمنى لك وقتا طيبا أتمنى لك وقتا طيبا Have a good time ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ อ่า ขอให้มีช่วงเวลาที่ดี อ่า อันนี้เป็น เป็นประโยคยังไง ประโยค positive นะคะ ประโยคด้านบวกที่ให้กำลังใจได้นะ แล้วก็ปลอบอะไรอย่างนี้นะ อืม แล้วก็เพิ่มพลังบวกใช่ไหม ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ Have a nice have a good time have a nice trip เมื่อกี้นะคะ อ่ะ ต่อมา تعال معي تعال معي come with me come with me มากับฉันหน่อยสิ มากับฉันหน่อย เดี๋ยวมีอะไรให้ดู หรือว่ามากับฉันหน่อย เธอทำอะไรเนี่ย เออ ต้องการเรียกเขามานะคะ ตอนนี้เนี่ย ตรงนี้นะคะ ประโยคบริบทเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของเราเลยเนาะ ถ้าเราโกรธนะคะ ก็ใช้ได้นะ Come with me มากับฉันหน่อย อืม เธอทำอะไรไว้นะคะ อ่ะ ต่อมา هذا لطف كبير منك هذا لطف كبير منك That is very kind of you. That is very kind of you. That is very kind of you. นายช่างเป็นคนที่ใจดีมาก เนี่ยถ้าเป็นสิ่งที่ใจดีมากเลยนะคะ อืม อันนี้ก็ อ่า ประโยคเดียว เจ้าเดียวกับอะไรนะเมื่อกี้ อ่า kind of you อะไรนะที่เราบอกว่าเป็นประโยค positive เมื่อกี้ อืม คุณจะเป็นคนที่ใจดี เป็นมิตรนะคะ kind ตรงนี้ นายช่างเป็นคนที่ใจดี kind of you เนาะ เวลาเราอ่านก็พยายามให้มันยังไง ดู flow ที่สุดนะคะ อืม ชอบบอกเลยเนาะ That is very kind of you. Dof ตรงนี้ไปเชื่อมกับคำว่า of ใช่ไหม อืม dof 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 kind มัน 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 มันจบไปด้วยตัวสระ เอ้ย ตัวพยัญชนะ ส่วน of มันขึ้นต้นไปด้วยสระ ใช่ไหม เราก็สามารถเชื่อมกันได้ kind of kind of that is that is that is ตรงนี้เหมือนกัน That is very kind of you เห็นไหม มันจะดูน่าฟังมากกว่า มากกว่าที่เราอ่าน That is very kind of you อะไรอย่างนี้ That is very kind of you นะคะ อืม เนาะ พยายาม พยายามนะคะ พยายามอ่านกัน โอเค ต่อมา أراك لاحقا. أراك لاحقا. See you later. See you later. ค่อยเจอกันทีหลังนะ ไว้เจอกันอีกใหม่ ทีหลังคราวหน้า โอกาสหน้าก็ได้นะคะ See you later. อืม เวลาเราไปเจอเพื่อนแล้ว จะกลับแล้ว ค่อยเจอกันใหม่นะ See you later next time อ่า next time โอกาสหน้านะคะ อืม โอเค ต่อมาค่ะ لم أقصد ذلك. لم أقصد ذلك แปลว่าอะไร I didn't mean that. I didn't mean that. ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้น ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น เธอเข้าใจผิดแล้ว อ่า บริบทประมาณนี้นะคะ I didn't mean that. I didn't mean that. ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้น ใจเย็น อืม นะครับ ต่อไป ต่อไป هل يمكنك مساعدتي؟ هل يمكنك مساعدتي؟ Could you help me? Could you help me? คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม ช่วยฉันหน่อยจะได้หรือเปล่านะคะ Could you Could you help me? Could you help me? อืม ต้องการความช่วยเหลือนั่นแหละเนาะ แต่ว่าถามเขานะ ถามเขาว่าช่วยได้ไหมนะคะ ถ้าเขาไม่ช่วยก็คือยังไง ถ้าเขาไม่ช่วยช่วยคือยังไง ต้องช่วยนะ ไม่ได้นะ ถ้ามาประโยคอย่างนี้คือเขาขอให้ช่วยนะคะ มันคือการอะไร มีมารยาทเนาะ การตอบที่มีมารยาทนะคะ ต้องช่วยนะ โอเค ต่อมา ذلك رائع ذلك رائع رائع That is wonderful. นั่นมันสุดยอดไปเลย wonderful เป็นอะไรที่สุดยอด amazing ใช้ได้นะ เป็นคำเหมือนกันนะ บริบทเดียวกันเลยเนาะ wonderful amazing อะไรอย่างเงี้ย That is wonderful. สุดยอดไปเลยอ่ะ นั่นมันเจ๋ง สุดยอดมาก สุดยอดไปเลยนะคะ เจ๋งไปเลย That is wonderful.